อเคครับ ก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MILK กันด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เนาะก็มาเปิดเจ้าคานิวา7วันตรงนี้เนาะ <coughs> สำหรับใครที่ยังไม่ได้ทำ quest นะครับ หรือทำ quest ยังไม่เสร็จอย่างผมนะ เห็นไหม ก็จะเหลือลานปราสาทกิล2ครั้งนะครับ 50 เพชรเนาะ จะมีใช้ ticket 20 ticket นะครับ ก็ต้องลองดูก่อนนะครับว่าผมเปิดได้ของดีไหม ถ้าเปิดได้ของดีนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเติม 20 ticket ใช้จ่าย 20 ticket เปิดอีกกล่องหนึ่งนะครับ 20 นี่ไม่น่าแพงมากนะครับ แล้วก็คลิปนี้เนาะก็จะมาใช้จ่าย 888 เพชรตรงนี้นะครับว่า ใช้ตรงไหนคุ้มดี <laughs> ใช้ตรงไหนคุ้มดีฮะ ส่วนตัวผมก็ไม่อยากใช้เหมือนกันนะ 800 กว่าเพชรนะครับ ก็ถ้าใครมีงบหน่อยก็ใช้ ticket กดเปิดไปดีกว่านะครับ มัน ไม่น่าจะแพงมากนะสำหรับ ticket อะ <coughs> โอเคก็ผมแลกมาแล้วนะครับ นี่เลยเนาะ1กล่องนะครับ ก็ เกลือนะครับ ที่เผลอครับ เรียบร้อยฮะ สวยๆไปเลยนะครับ โอเคนะครับ ขออันนี้แป๊บหนึ่งนะ <laughs> สวยๆนะ ได้ชุดนะ ชุดหัวมาแล้ว มาแล้ว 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 สวยไหม สวยไหม โห โคตรแจ่มอะครับ โอเค แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่ง โอ้โห อย่างหล่อนะครับ ก็เดี๋ยวมาใช้จ่าย 888 เพชรก่อนนะครับ ก็อย่างแรกนะ กดตั๋วนะครับ อย่างน้อยก็ได้ ชุดเนาะ อ่ะ กดมาครับ กดตั๋ว กดเหรียญนะครับ ตอนนี้ไปแล้ว 550 นะครับ 600 นะครับ กดทองนะครับ <laughs> กดทองมาแล้ว กดทองไปแล้ว แล้วก็เวลาเรากดในร้านค้าจำกัดเวลานะครับ กดพวกทองอะไรพวกนี้จะได้ quest ตรงนี้ด้วยนะครับ 6 7 8 ขาดอีก 200 300 อ่ะ ขาดอีกประมาณ 300 นะครับ ไข่วิเศษตรงนี้ก็ซื้อเก็บไว้ได้นะครับ แต่ส่วนตัวผมเชียร์ เจ้าร้านค้าจำกัดนะครับ เอาเงินมาลงกับตรงนี้ดีกว่านะครับ น่าจะคุ้มที่สุดแล้วนะครับ หรือไม่ใครยัง เพิ่งเริ่มเล่นน่ะ ยังไม่มีกุญแจเยอะๆนะครับ ก็เอามาสุ่มตรงนี้ได้นะ 10 ครั้งก็ตกอยู่ประมาณ 200 เพชรนะครับ เอามาผ่านตรงนี้ได้นะครับ อาจจะได้เจ้าตัว โลโล่ตัวนี้มาใช้นะครับ ต้นเกมถือว่าค่อนข้างดีนะ หรืออาจฟุกๆเลยก็ราชันเตโชนะครับ 1ตัวสวยๆไปนะครับ ก็ผมก็ได้มาอยู่นะ ไม่ใช่ว่าไม่ได้นะ <coughs> จะกลางคลิปเลยนะครับ คลิปหรือไลฟ์นี่แหละ เห็นไหม ผมก็มีอยู่นะครับ อันนี้ก็เลเวลตันไปที่เรียบร้อยนะครับ ก็มีแถมตรงนี้มา1ตัวนะครับ แล้วก็เจ้าอาวุธนะครับ สามารถกดตรงนี้ได้นะ 2,000 อ่ะ จะตกอยู่ประมาณ 2,000 เพชร โอ้โห เยอะไป <laughs> ก็กดเอาแถวๆนี้ก็ได้นะครับ 200 ตรงนี้ก็ได้นะครับ สำหรับคนเล่นใหม่เนาะ ไข่ไม่จำเป็นนะครับ อย่าหาเปิดนะครับ <laughs> อีก 200 เพชร ส่วนตัวนะครับ ผมไม่ได้ขาดอะไรเยอะแยะเนาะ ก็จะซื้อจำพวก ไข่วิเศษนะครับ เอาไว้เปิดกับคู่นะครับ โหดูดิ ทองนะครับ กดมาให้หมด เดี๋ยวร้านค้าจัดการไปเลยนะ เหมา โอ้ยังเหลือเยอะเลยอ่ะ เดี๋ยวนะ กิจกรรม quest เราเหลือเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยว login พรุ่งนี้นะครับ ก็ได้อีก100นะครับ ได้คืนมานะ ก็อย่าลืมไปทำภารกิจกันด้วยนะครับ 700 800 อีก200นะ คือตอนนี้ เอาจริงๆอ่ะ กดตรงนี้ก็โอเคแล้วนะครับ แต่ผมมีเหรียญอยู่ตรงนี้ค่อนข้างเยอะนะ เนี่ย เดี๋ยวทำคลิปเปิดให้แล้วกันเนาะ แล้วก็มีสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับ เหรียญเกือบหมื่นนะ <laughs> ดองเพลินนะ ดองเพลินนะ เพราะว่า ไม่ค่อยมีอะไรซื้อแล้วนะครับ กัดเวลา เดี๋ยวหาร้านเพชรก่อนนะ อุ้ย ไปไปมามาไม่มีที่ใช้นะ เดี๋ยว นึกก่อน เฮ้ย มันมีที่ใช้ไหนบ้างวะ ตรงนี้ก็กดไม่ได้นะครับ เพราะกุญแจผมมีอยู่50ดอกนะครับ มีที่ใช้เพชรไหนคุ้มๆบ้างนะครับ 80 ได้ตรงนี้100นะ ก็น่าจะต้องเป็นรูนแล้วล่ะ คือผมไม่มีหนทางแล้วนะครับ อ่ะ กดไป ความคล่องตัว โอเคอยู่นะ โอ้โห อันนี้เกลือนะครับ ต้านทานธาตุ อ่ะ 900 ใช้เกินมาเยอะเลย ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้เนาะ ก็ อ่ะ ขอมีดวงมีอะไรกับเขาบ้างแล้วกันนะ ได้ชุดมานะครับ โอเค อีกกล่องหนึ่งเดี๋ยวผมค่อยไปเติมทีหลังแล้วกันนะครับ ส่วนคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีด้วยนะครับ